สวัสดีครับ วันนี้พวกเรากลุ่มที่ 5 จะมานำเสนอการเปรียบเทียบระหว่างโรงพยาบาลราชพฤกษ์และโรงพยาบาลศรีนครินทร์ครับ ในส่วนของโรงพยาบาลราชพฤกษ์จะมี Underground Water Tank Chiller System Electrical System Medical Gas System Control Room Transportation System Roof Water Tank Duct Floor AHU System Treatment Pond Waste Management ในส่วนของโรงพยาบาลศรีนครินทร์นะครับ จะมีระบบ Transportation System FHU System Treatment Pond Duct Floor Underground Water Tank Chiller System Roof Water Tank Generator Room MDB Room Gas Room Fire Protection System ครับ การเปรียบเทียบความต่างกันของทั้งสองโรงพยาบาลนะครับ โรงพยาบาลราชพฤกษ์ตำแหน่งของงานระบบจัดให้อยู่ในที่ชั้น 2 โดยแยกออกจากตัวอาคารหลักแบบชัดเจนครับ โรงพยาบาลศรีนครินทร์การวางตำแหน่งระบบในชั้นใต้ดินอาจมีความเสี่ยงจากปัญหาของน้ำท่วมได้ครับ ส่วนที่เหมือนกันของทั้งสองโรงพยาบาลครับ เป็นการจัดวางที่เป็นสัดเป็นส่วนเพื่อไม่ให้รบกวนผู้ที่ใช้งาน และผู้ที่เข้ามาใช้บริการของโรงพยาบาลครับ
ระบบไฟฟ้าโรงพยาบาลแรกนะคะ คือโรงพยาบาลราชพฤกษ์ซึ่งมีการออกแบบโดยแยกไฟฟ้าออกจากส่วนอื่นๆ โดยเลือกตั้งอยู่ใกล้แหล่งจ่ายไฟฟ้า ซึ่งช่วยให้สะดวกต่อการบำรุงรักษาและการจัดการ นอกจากนี้ยังใช้หม้อแปลงไฟฟ้าแบบน้ำมันที่มีการระบายอากาศได้ดีกว่าแบบแห้งทำให้สามารถรองรับการทำงานต่อเนื่องในสภาวะการใช้ไฟฟ้าสูงได้ดีกว่า การแยกนี้จะช่วยให้การบำรุงรักษาทำได้ง่ายและไม่กระทบกับการดำเนินการของโรงพยาบาล นอกจากนี้ยังมีการวางระบบสำรองที่ชัดเจน โดยมีห้อง mobile generator และห้อง generator หลักที่สามารถสำรองไฟได้ทันที เมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินทำให้การสลับไฟสำรองใช้เวลาไม่เกิน 10 วินาที ถัดมานะคะ จะพูดถึงโรงพยาบาลศรีนครินทร์ซึ่งมีการจัดวางระบบไฟฟ้าที่แตกต่างจากโรงพยาบาลราชพฤกษ์งานระบบไฟฟ้าของศรีนครินทร์ถูกออกแบบให้อยู่ชั้นใต้ดิน โดยด้านบนเป็นลานคอนกรีต นอกจากนี้โรงพยาบาลยังใช้ไฟฟ้าหลักจากมหาวิทยาลัยขอนแก่น โดยแปลงไฟฟ้าจาก 22 กิโลวัตต์มาเป็น 400 และ 220 วัตต์ เพื่อใช้ในอาคาร ในด้านของหม้อแปลง โรงพยาบาลศรีนครินทร์เลือกใช้หม้อแปลงแบบน้ำมันเช่นเดียวกับโรงพยาบาลราชพฤกษ์ ข้อได้เปรียบของศรีนครินทร์นะคะ คือการแยกช่องฉาบสำหรับระบบไฟฟ้าแต่ระบบไปอย่างชัดเจน ซึ่งทำให้การบำรุงรักษาและการจัดการของแต่ละระบบทำได้ง่ายกว่าการรวมกันในช่องเดียว ทั้งนี้มีจุดที่ทั้งสองโรงพยาบาลมีความคล้ายคลึงกัน คืองานระบบทั้งหมดตั้งอยู่ใกล้แหล่งจ่ายไฟฟ้า ซึ่งทำให้การบำรุงรักษาและการจัดการระบบทำได้สะดวกยิ่งขึ้น นอกจากนี้ทั้งสองแห่งยังใช้หม้อแปลงแบบน้ำมัน ซึ่งเป็น solution ที่เหมาะสำหรับระบบไฟฟ้าขนาดใหญ่ และเพิ่มความมั่นใจในความเสถียรของการจ่ายไฟฟ้า โดยรวมแล้วนะคะทั้งสองโรงพยาบาลต่างก็มีการออกแบบที่คำนึงถึงความปลอดภัยและความเสถียรของระบบไฟฟ้าเป็นหลัก แต่มีการเลือกใช้ solution ที่แตกต่างกัน เพื่อให้เหมาะสมกับความต้องการเฉพาะของแต่ละแห่ง
ระบบน้ำนะครับในส่วนของโรงพยาบาลราชพฤกษ์นะครับจะมีการนำน้ำเสียที่ผ่านการบำบัดกลับมาใช้ด้วยการนำมารดน้ำต้นไม้ครับแล้วก็จะมีชั้นรองรับการรวมท่อโดยเฉพาะเนี่ยอยู่ในระหว่างชั้น 5 กับชั้น 6 ครับในส่วนถังเก็บน้ำดีนะครับถังพักน้ำชั้นบนเนี่ยถ้าไม่ได้รับการเติมน้ำเพิ่มนะครับจะอยู่ได้ประมาณ 8 ชั่วโมงครับส่วนถังพักชั้นล่างเนี่ยสามารถสำรองได้น้ำถึง 3 วันครับตัวถังบำบัดน้ำเสียนะครับก็คือจะนำน้ำโสโครกที่ไหลลงมานะครับไปบำบัดผ่านถังบำบัดที่ฝังอยู่ชั้นใต้ดินของอาคารครับแล้วไหลไปยังตัว MH นะครับผ่านถังดักไขมันอีกทีแล้วค่อยออกสาธารณะครับในส่วนของโรงพยาบาลศรีนะครับจะใช้ฝ้าเพดานเป็นที่สำหรับรวมท่อครับอย่างเช่น duct floor up floor to floor ที่สูงกว่าชั้นอื่นๆครับและมีการจัดห้องงานระบบไว้อยู่ชั้นใต้ดินครับทำให้ส่วนพื้นที่ใช้งานภายในอาคารไม่มีการถูกรบกวนครับพอเอามาเปรียบเทียบกันนะครับก็จะพบได้ว่าระบบการจ่ายน้ำนะครับมีการใช้แบบระบบผสมครับซึ่งเป็นระบบ up and down feed distribution system ครับต่อมานะครับมีการใช้ช่องชาร์จนะครับที่ตั้งอยู่ตรงกลางอาคารใกล้กับตัวลิฟต์แล้วก็บันไดหนีไฟครับ
Air Conditioning System นะครับ โรงพยาบาลราชพฤกษ์เนี่ยใช้ระบบปรับอากาศแบบ chiller ครับ วางตำแหน่งของ Cooling Tower ไว้ที่ดาดฟ้าของงานระบบชั้น 2 ของอาคารที่แยกออกมาครับ แล้วก็วาง chiller ไว้ที่อีกอาคารที่ทำแยกออกมาเช่นกันครับ มีการต่อท่อชาร์ปตรงกลางของอาคารหลักครับ แล้วก็แตกแขนงไปยังพื้นที่ต่างๆในเป็นแบบรูปแบบของก้างปลาครับ โดยโรงพยาบาลราชพฤกษ์เนี่ยมีการแยก AHU ออกเป็นในสองรูปแบบนะครับ ก็คือ AHU แบบทั่วไปแล้วก็ AHU แบบปลอดเชื้อครับ โดย AHU แบบทั่วไปเนี่ยจะวางอยู่ที่ชั้น 4 ครับ ห่างจากห้องผู้ป่วยเพื่อลดการรบกวนครับ แล้วก็ AHU แบบปลอดเชื้อเนี่ยวางอยู่ที่ชั้น 4 เหมือนกันครับ โดยทำหน้าที่กรองเชื้อก่อนที่จะส่งไปห้อง OR ที่อยู่ในส่วนของชั้น 3 ครับ โดยจะมีระบบพิเศษคือระบบ ความดันครับ คือ positive pressure ครับ แรงดันของอากาศภายในห้องมีมากกว่าภายนอกห้องครับ แล้วก็ negative pressure ครับ แรงดันของอากาศภายในห้องมีน้อยกว่าภายนอกห้องครับ อากาศในห้องจะถูกดูดกลับไปข้างนอกพร้อมกับเชื้อโรคผ่านตัวกรองครับ ครับ ต่อไปเป็นในส่วนของโรงพยาบาลศรีนครินทร์นะครับ ก็คือใช้ระบบปรับอากาศแบบ chiller เช่นกันครับ โดยการวางตำแหน่งของ cooling tower ไว้ที่ดาดฟ้าของชั้น 19 ครับ แล้วก็ chiller วางไว้ที่ชั้นใต้ดินครับ มีช่องท่อชาร์ปตรงกลางนะครับของอาคาร ชั้นดาดฟ้าเนี่ยเป็นส่วนของ cooling tower ขนาดใหญ่ครับ มีช่องท่อต่างๆ คือช่องท่อสีน้ำเงินนะครับ ก็คือเป็นในส่วนของ CHR ครับ เป็นท่อน้ำเย็นแบบไหลกลับครับ สีเหลืองนะครับ CDS เป็นท่อน้ำเย็นแบบจ่ายครับ แล้วก็สายสีแดงนะครับ CDR เป็นท่อน้ำเย็นแบบกลับครับ แล้วก็สีเขียวนะครับ CHS ครับ เป็นท่อน้ำเย็นแบบมีฉนวนครับ ครับสรุปนะครับในส่วนของโรงพยาบาลราชพฤกษ์มีงานระบบอยู่ที่ชั้น 2 ครับวางท่อชาร์ปตรงกลางอาคารครับแล้วก็แตกแขนงออกเป็นคล้ายๆรูปแบบของก้างปลาวาง chiller แล้วก็ cooling tower ไว้อีกอาคารหนึ่งครับเพื่อแยกส่วนกันออกมา แล้วก็วาง AHU ไว้ในอาคารหลักครับซึ่ง AHU เนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น 2 แบบก็คือแบบทั่วไปแล้วก็แบบปลอดเชื้อครับมีการใช้ระบบปรับอากาศแบบพิเศษนะครับก็คือมีการใช้ความดันเข้ามาช่วยก็คือ positive pressure แล้วก็ negative pressure ครับมีการกรองอากาศเพื่อลดการแพร่เชื้อโรคของเชื้อโรคต่างๆด้วยครับ แล้วก็ในส่วนของโรงพยาบาลศรีนครินทร์นะครับ งานระบบอยู่ที่ชั้นใต้ดินครับ ไม่มีระบบปรับอากาศแบบพิเศษนะครับ ท่อชาร์ปเนี่ยก็จะอยู่ที่ตรงกลางของอาคารเช่นกัน แล้วก็ส่งผ่านแนวดิ่งแตกแขนงไปยังพื้นที่ต่างๆครับ Cooling Tower และ Chiller และ AHU เนี่ยอยู่ภายในอาคารเดียวกันครับ มี Cooling Tower ไว้ที่ชั้นดาดฟ้า แล้วก็ในส่วนของ Chiller แล้วก็ AHU เนี่ยอยู่ที่ชั้นใต้ดินครับ มีท่อแนวดิ่งเพื่อส่งน้ำร้อนขึ้นไประบายอากาศและลดอุณหภูมิของ Cooling Tower บนดาดฟ้านะครับ สิ่งที่เหมือนกันของ 2 โรงพยาบาลนะครับก็คือการวางตำแหน่งของ Cooling Tower ครับที่วางไว้ที่ชั้นดาดฟ้าเหมือนกัน แล้วก็การใช้ระบบปรับอากาศแบบ Chiller เหมือนกันครับ การรวมท่อไว้ตรงกลางของอาคาร แล้วส่งผ่านจุดจุดหนึ่งไปยังตัวของอาคาร แล้วก็พื้นที่ต่างๆครับ
ค่ะ Medical Gas System นะคะของโรงพยาบาลราชพฤกษ์ค่ะ ห้องงานระบบแก๊สทางการแพทย์นะคะ จะตั้งอยู่ที่ห้องใต้ดินค่ะ แยกกับท่อส่งสารเคมีตามชนิดค่ะ แล้วก็การส่งแก๊สนะคะ จะควบคุมผ่านแผงควบคุมที่ตั้งอยู่อีกฝั่ง ส่งจ่ายตามความต้องการค่ะ และเตือนสถานะการเปิดปิดค่ะ หรือแก๊สหมด และสามารถแยกควบคุมแต่ละที่ผ่านรีโมทคอนโทรลค่ะ ค่ะของโรงพยาบาลราชพฤกษ์นะคะ ช่องท่อแนวดิ่งค่ะ จะอยู่ตรงกลางทำหน้าที่เก็บท่อและลำเลียงแอร์ไปยังพื้นที่ต่างๆค่ะ แล้วก็จะมีท่อลำเลียงแล้วก็duct floor ค่ะ แล้วก็มีถังเก็บออกซิเจนเหลวนะคะ ตั้งอยู่บริเวณด้านนอกค่ะแล้วก็ห้องเก็บระบบแก๊สนะคะ จะอยู่ชั้น 2 แยกจากอาคารหลัก ศูนย์รวมท่อออกซิเจนค่ะ ตรงห้องเก็บระบบแก๊สนะคะ ก็คือจะมี Air Compressor ค่ะ แล้วก็แท้งที่บรรจุแก๊สต่างๆนะคะ แล้วก็ปั๊มส่งแก๊สค่ะ แล้วก็แท้งดูดอากาศค่ะ แล้วก็พื้นที่บรรจุถังแก๊สค่ะ ส่วนโรงพยาบาลศรีนครินทร์นะคะ จะมีการส่งแก๊สควบคุมผ่านแผงควบคุมที่ตั้งอยู่ในห้องควบคุมค่ะ ส่งจ่ายตามความต้องการและเตือนสถานะการเปิดปิดค่ะ หรือแก๊สหมดนะคะ และสามารถแยกควบคุมแต่ละที่ผ่านรีโมทคอนโทรลค่ะโรงพยาบาลศรีนะคะ ก็คือจะมีช่องท่อห้องควบคุมแล้วก็ระบบแก๊สค่ะ ระบบแก๊สนะคะ ก็จะมีmedical air 55 psi ค่ะ แล้วก็ medical air 110 psi แล้วก็มี vacuum ค่ะห้องงานระบบแก๊สนะคะ ทางการแพทย์จะตั้งอยู่ที่ห้องใต้ดินค่ะ แยกท่อส่งสารเคมีตามชนิดค่ะ โดยการเดินท่อในแนวดิ่งขึ้นไปยังช่องชาร์ปซึ่งจะรวมท่อส่งสารเคมีที่อยู่ในห้องงานระบบขึ้นไปในช่องชาร์ปเดียวกันค่ะ ค่ะสรุปของโรงพยาบาลราชพฤกษ์นะคะ ก็คือการวางถังแก๊สออกซิเจนค่ะ จะวางไว้ทางด้านนอกเนื่องจากการนำการไวไฟและความสะดวกในการเติมออกซิเจนค่ะ แล้วก็การวางถังออกซิเจนนะคะ และงานระบบที่เกี่ยวกับอากาศตำแหน่งต่างๆค่ะ ต่างกันค่ะส่วนของโรงพยาบาลศรีนครินทร์นะคะสรุปของโรงพยาบาลศรีนครินทร์นะคะ ก็คือวางงานระบบที่เกี่ยวกับอากาศและแก๊สไว้จุดเดียวกันในตำแหน่งนอกอาคารค่ะทั้งสองโรงพยาบาลที่เหมือนกันนะคะ ก็คือเมื่อท่อแก๊สเข้าสู่ตัวอาคารค่ะ จะถูกรวบรวมไว้ที่ตำแหน่งช่องหลัก ซึ่งเป็นจุดกระจายท่อไปยังส่วนต่างๆของอาคารค่ะ
ระบบขนส่ง ในส่วนของโรงพยาบาลราชพฤกษ์จะมีระบบลิฟต์แบบไม่มีห้องเครื่อง แต่จะมีแผงควบคุมด้านข้างลิฟต์แทน โดยจะมีลิฟต์โดยสารทั้งหมด 3 ตัว แบ่งการใช้งานตามระดับผู้ป่วย เป็นผู้ป่วยที่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ และไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ ในส่วนของลิฟต์ดับเพลิงจะมีทั้งหมด 2 ตัว ซึ่งเพียงพอต่อการใช้งานภายในอาคาร และมีลิฟต์ขนส่งของสะอาดและของสกปรกอย่างละตัวครับ ในส่วนของการวางบันไดจะมีบันไดหนีไฟซึ่งวางอยู่ติดกับลิฟต์หนีไฟ และมีส่วนของบันไดเลื่อนที่จะเชื่อมบริเวณชั้น 1 ถึงชั้น 3 ต่อมาจะเป็นโรงพยาบาลศรีนครินทร์โรงพยาบาลศรีนครินทร์จะเป็นระบบลิฟต์แบบมีห้องเครื่องซึ่งจะอยู่บริเวณชั้นบนสุด โดยจะแบ่งเป็นลิฟต์โดยสารทั้งหมด 7 ตัว ด้านหน้า 4 ตัว และด้านหลัง 3 ตัว ในส่วนของลิฟต์หนีไฟจะวางอยู่ติดกับลิฟต์โดยสาร และมีลิฟต์เสริมเป็นลิฟต์ไฮดรอลิก 1 ตัว ซึ่งจะเป็นลิฟต์สำหรับรับผู้ป่วยฉุกเฉินที่มาทางเฮลิคอปเตอร์ ซึ่งจะอยู่บริเวณชั้น 5 ถึงชั้น 19 และมีลิฟต์เล็กสำหรับขนส่งขยะ แบ่งเป็นขยะปนเปื้อนและขยะทั่วไป และในส่วนของโรงพยาบาลศรีนครินทร์จะยังมีระบบขนส่งเอกสารด้วยระบบท่ออัดอากาศ ส่วนร่วมของโรงพยาบาลราชพฤกษ์และโรงพยาบาลศรีนครินทร์ก็คือ ทั้งสองโรงพยาบาลจะเป็นระบบลิฟต์แบบ traction elevation มีการวางตำแหน่งลิฟต์และบันไดไว้ตรงกึ่งกลางของตัวอาคารเพื่อการใช้งานที่สะดวก และมีการแยกประเภทลิฟต์ตามการใช้งาน
ครับระบบป้องกันอัคคีภัยนะครับ ทั้งสองโรงพยาบาลเนี่ยก็จะมีเครื่องอัดอากาศแล้วก็ช่องอัดอากาศนะครับ แล้วก็ส่วนโรงพยาบาลราชพฤกษ์เนี่ยก็จะมีถังเก็บน้ำนะครับสำหรับดับเพลิงแยกสำรองจากถังเก็บน้ำหลักนะครับ แล้วก็จะมีการแสดงระดับน้ำสำรองในการดับเพลิงนะครับ รวมไปถึงเครื่องปั๊มน้ำที่ใช้เป็นเครื่องดีเซลนะครับ โรงพยาบาลราชพฤกษ์เนี่ยก็ลิฟต์ดับเพลิงตั้งอยู่ใกล้กับแผงควบคุมนะครับ เครื่องสูบน้ำดับเพลิงทำให้สะดวกต่อเจ้าหน้าที่ในการควบคุมเหตุเพลิงไหม้นะครับ แล้วก็บันไดหนีไฟที่โรงพยาบาลราชพฤกษ์เนี่ยก็จะมี 3 จุดนะครับ ส่วนของโรงพยาบาลศรีนะครับห้องงานระบบอยู่ใต้ดินนะครับทำให้เจ้าหน้าที่บำรุงสามารถเข้าไปตรวจสอบหรือซ่อมแซมได้ง่ายนะครับ ไม่รบกวนส่วนอื่นๆนะครับ ส่วนบันไดหนีไฟก็จะมี 1 จุดนะครับ ส่วนที่เหมือนกันเลยก็คือ ทั้งสองโรงพยาบาลเนี่ยวางลิฟต์และบันไดหนีไฟไว้กลางอาคารเหมือนกันนะครับเพราะทั้งสองโรงพยาบาลเนี่ยมีระบบป้องกันเพลิงแบบ smoke detector นะครับเครื่องตรวจจับควัน
ค่ะ ระบบการจัดการขยะในโรงพยาบาลนะคะ ขยะบางประเภทนะคะ มีความเสี่ยงต่อการแพร่เชื้อหรือเป็นอันตรายค่ะ ขยะติดเชื้อและขยะอันตรายนะคะ ต้องการการจัดการที่ถูกวิธีค่ะ โดยโรงพยาบาลทุกแห่งนะคะจำเป็นต้องกำหนดนโยบายบริหารการจัดการขยะให้ถูกวิธีค่ะ ส่วนของโรงพยาบาลราชพฤกษ์นะคะ มี 3 ระบบก็คือระบบขยะทั่วไป ระบบขยะติดเชื้อ แล้วก็ระบบขยะรีไซเคิลค่ะ ทั้ง 3 ระบบนะคะจะอยู่บริเวณชั้น 1 ของอาคารค่ะ อยู่ใกล้เคียงติดกันนะคะ โดยข้างหน้าของงานระบบนะคะจะมี drop off ค่ะ ไว้เคลื่อนย้ายขยะไปกำจัดได้สะดวกมากขึ้นค่ะ การติดตั้งแอร์นะคะ จะอยู่ในระบบของระบบขยะติดเชื้อค่ะ เพื่อไม่ให้แบคทีเรียได้รับการเจริญเติบโตนะคะ และนำไปกำจัดได้ง่ายค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นของโรงพยาบาลศรีนครินทร์นะคะ จะมีท่อส่งผ้าเปื้อนนะส่งผ้าปนเปื้อนนะคะ ส่งไปยังข้างล่างค่ะ เป็นห้องเก็บผ้าปนเปื้อนค่ะ แล้วก็จะมีห้องขยะทั่วไปแล้วก็ห้องขยะปนเปื้อนนะคะ มีลิฟต์ขนาดเล็กส่งขยะค่ะ โดยจะแยกช่องระหว่างขยะทั่วไปแล้วก็ขยะปนเปื้อนค่ะ จะอยู่ใกล้บริเวณลิฟต์บันไดหนีไฟค่ะ ตั้งอยู่ชั้นใต้ดินของอาคารค่ะ มีระบบส่งผ้าปนเปื้อนมายังชั้นล่างค่ะ ทั้งสองโรงพยาบาลนะคะ พื้นที่มีการจัดการที่ไม่อับมีอากาศถ่ายเทค่ะทำให้ service ได้ง่ายค่ะ มีขนส่งผ่านลิฟต์ทั้งสองโรงพยาบาลเหมือนกันค่ะ
นี่เป็นรายชื่อสมาชิกกลุ่มนะครับ ก็กลุ่มของพวกเรานะครับ ก็ขอจบการรายงานเพียงแต่เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ